อยู่ใต้ต้นกังหันลมเลยอะสวยมาก
พาเด็กๆไปนอนพักรีสอร์ทบนทุ่งกังหันลมที่เขาค้อมาค่ะ ที่นี่บรรยากาศดีมากมีหมอกปกคลุมตลอดทั้งวันเลย แถมเข้าพักที่เนี่ยขับ ATV ชมทุ่งกังหันลมฟรีด้วยค่ะ ที่นี่คือเจ้าป่า Cafe and Campsite จะมีที่พักให้เลือกหลายรูปแบบค่ะ ราคาเริ่มต้น 2,000 นิดๆทริปนี้เราเลือกพักแบบวิลล่าห้องกระจก
คืนนี้ นี่ก็จะเป็นห้องแบบห้องกระจก เป็นไงคะที่พักคืนนี้ นี่เห็นวิวกังหันลมด้วย
มุมมินิบาร์ที่นี่ก็ทานฟรีค่ะ
นี่บรรยากาศในห้อง จิ๋วน่ารักจังเลยค่ะ
มีอ่างอาบน้ำให้แช่น้ำเล่นน้ำได้ด้วย มุมเนี้ยคือวิวสวยมากเป็นธรรมชาติสุดๆเลย พามาดูโซนห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำที่นี่ก็จะมีน้ำอุ่นเป็นระบบแก๊ส มีที่นั่งตะข่ายสำหรับนั่งชมวิวได้ พื้นที่รีสอร์ทกว้างมาก มีพื้นที่สีเขียวให้เด็กๆวิ่งเล่นปล่อยพลังด้วยค่ะ แถมมีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักเยอะเลย โซนตรงนี้จะเป็นคาเฟ่ด้านหน้าค่ะ จะเห็นวิวภูเขาสุดลูกหูลูกตา
หมูกระทะยามเย็นบรรยากาศดีมาก
อากาศมันเย็นด้วยอะ
ตอนนี้อากาศเย็นๆใช่
นี่ดูเด็นั่งกินแล้วก็มีทุ่งกังหันลมอยู่ข้างหลังด้วยนี่มันไม่ได้มีแค่นี้กังหันลมนี่มีรอบเลยตรงนี้ก็มี
หมอกสดชื่นไหมเด็กๆ เห็นหมอกไหมจิ๋ว นี่ข้างหน้าจิ๋วก็จะเป็นหมอก นี่ดูบรรยากาศที่นี่ มีลานหญ้ากว้างมาก
เช้ามาก็พาเด็กๆมาเดินเล่นสูดอากาศยามเช้า
หนักนะเนี่ย
ได้เวลาอาหารเช้าแล้วค่ะ อาหารเช้าที่นี่เสิร์ฟเป็นชุด เสิร์ฟมาให้ถึงห้องพักเลยค่ะ แล้วก็ชวนกันไปขับ ATV กันต่อ เข้าพักที่เนี่ยได้สิทธิ์ขับ ATV ฟรี 30 นาทีคุ้มมาก ที่นี่เจ้าป่า Cafe and Campsite เขาค้อ เป็นที่พักที่บ้านเรามาทุกปีแล้วก็ประทับใจทุกรอบเลยค่ะ